สิ่งหนึ่งสำคัญมากเลยคือเรื่องของสติ เวลาที่อารมณ์มันเข้ามา เรารู้นะว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ แต่หลาย ๆ ครั้งอะเราไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองได้ เคยมีใครที่รู้ว่าการที่เถียงแม่ไม่ดี แต่พออารมณ์มันมาแล้วเราพุ่งออกไปเลยอะมีปะเนี่ยมันทำให้เห็นว่าการรับรู้อารมณ์กับสติอะไม่ใช่อันเดียวกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ความจริง คือการที่เราต้องมีสติก่อน ชีวิตเรานะตอนนี้ทุกอย่างนิสัยคำพูดการกระทำความคิดมันเป็นผลที่เราเคยมีมาในอดีต ถ้าเราไม่รู้สิ่งนี้มันจะกลายเป็นว่าเราจะค่อยๆสั่งสมสิ่งนี้ไปเรื่อยๆไอ้ความไม่ดีความดีของเราเนี่ยเราก็จะเก็บมันไปเรื่อยๆ เมื่อเราไม่รู้เราจะยึดทันทีว่าสิ่งนี้เป็นตัวเรา เมื่อเรายึดว่าสิ่งนี้เป็นตัวเรา แล้วก็ตัดสินตัวเองอันนี้ดี อันนี้ไม่ดีกูเป็นคนชั่วกูเป็นคนดี ตัดสินตัวเองไม่พอเอาไปตัดสินคนอื่นอีก แต่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของปัญญาว่าอ๋อตัวเราเนี่ยมันเกิดจากผลที่มันสั่งสมมาในอดีต และเราสามารถเปลี่ยนเหตุได้ด้วยการรู้ตามความเป็นจริง การที่เราทำอย่างนี้คือการที่เรากำลังพึ่งพลังของความดีอยู่คืออะไร คือการที่เราจะเข้าใจในเรื่องของความจริงเพื่อปรับเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้ได้ การที่เราจะเข้าถึงสามอย่างเนี้ยมีเรื่องของการเข้าใจการพิจารณาว่าเออตัวเรานี่เป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเกิดการปรุงแต่งมันมีความไม่ชอบอย่างนี้อย่างนี้นะ อันนี้คือพลังของปัญญา พลังของความจริงคืออะไรคือการเข้าใจว่าเอ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนะ อันนี้คือพลังของความจริง ก่อนที่เราจะไปทักอารมณ์ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ความจริงของเราเลย สิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากเลยคือเรื่องของสติ สังเกตไหมเวลาที่อารมณ์มันเข้ามา เรารู้นะว่าตอนนี้เรารู้สึกอะไรอยู่ แต่หลาย ๆ ครั้งอะเราไม่สามารถที่จะห้ามตัวเองได้ เนี่ยมันทำให้เห็นว่าการรับรู้อารมณ์กับสติอะไม่ใช่อันเดียวกันนะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ความจริง คือการที่เราต้องมีสติก่อน แล้วเราสามารถทำได้ด้วยการระลึกสิ่งนี้อ่ะให้ทุกคนลองอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ ข้าพเจ้ามีปัญญา อืม ข้าพเจ้า